สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวเช้า kidstoon ทีวี ประจำวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้เป็นวันแรกของ <coughs> วันนี้เป็นวันแรกของรายการข่าว เป็นครั้งแรกอย่างเช่นเช้า เที่ยง เย็น ค่ำและดึก วันนี้ เป็นวันแรกของรายการข่าว แต่มาตอนนี้ แต่มาตอนนี้เนี่ย คบว่า วันนี้มันเป็นวันรายการข่าวเป็นวันแรก เลยที่กองที่กองของคุณคือคุณ เบคอนเฮ เด็ก กรุณาบอคำดา ชงกรุณาบอคำดาไปไหนเดี๋ยวรอก่อนนะคะ จะมาตอนตีห้ายี่สิบกล่อง ชมวันนี้ นักเรียนจะอ่านข่าวนั่นก็คือ อ่า พระมหาสมปอง ดาสีขา เป็นชื่อเป็น มหาไฮมัน แล้วแล้วแฟนข้านะแฟนข้าก็ได้ ไป ไป ดูไปฟังกันเอ้ยไปชมกันเลยดีกว่า เพราะว่า วันนี้ มันเป็นวันแรกของรายการ วันแรกของรายการ
ก็เป็นลูกเองแหละที่กลับมาสร้างชีวิตที่ดีให้กับพ่อแม่ ปึกนั้นอาตมากราบโพสต์แล้วนะว่า น้องน้องคิดถึงแม่ให้เงินก้อนแรกกับแม่แล้วก้อนที่สองกรุณานึกถึงพระน้องชายเอ้ยพระพี่ชาย
วันที่สิบเก้าฮะวันที่สิบเก้าเข้ามูลนิธิ
แต่ว่า
ไอ บี แฮป ต้องมีฮะ
แต่กลัวญาติโยมจะคิดว่าเราพูดจริงไงก็เลยไม่ได้โพสต์นะก็ได้ได้แต่โมทนาน้อง
ครับ ขอบคุณครับ
สาธุครับอ่ะน้องอยากดูเข้าใจว่าญาติโยมที่เข้ามาดูเนี่ยอยากจะดูความจึ้งโบ๊ะบะของน้อง
จริงๆผมพยายามพยายามจะเปลี่ยนลุคเปลี่ยนธีมเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมลุยเยอะไปฮะ
พอพอ อ่า
เมื่อประมาณสัก สามสี่ วันนั้นนะแล้วลุคมันจะเดี๋ยวลุค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะสามสี่วันเหรอใช่
ขอให้ค่ะเนื่องจากมีหากมหาให้มัน นาสีขา ขอให้ค่ะ วันนี้เนี่ยโปรสิบสอง สิบสองเมื่อ มานี้นะคะโปรสิบสอง สิบสองของ มหาไฮมัน ไม่ใช่ค่ะมหาไฮมันน่ะ หนูจะไปดูให้ แล้วพักสักครู่แล้วกลับมาช่วงหน้านะคะ
สนับสนุนโดยให้ เอ็กซ์ ดี เอช ซี วิตามินซี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สนับสนุนโดย ยาดมตราถ้วยทอง ชื่นชมความขยันในตัวคุณ สนับสนุนโดยไม่ว่าช่วงเวลาจะเปลี่ยน แต่ความอร่อยไม่เคยเปลี่ยน ยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา
ร่วมสนับสนุนกับ kidstoonทีวี ให้กับบริษัท กัดทุนลงได้ที่ธนาคารกรุงไทย และที่บัญชี สองเก้าหกขีดศูนย์ขีดหนึ่งเก้าศูนย์สองเจ็ดขีดแปด
ฮักปันผลิตภัณฑ์ข้าวไทยและโจ๊กกึ่งสำเร็จรูป เพื่อความสุขทุกครัวเรือน
เวลาไปไหน อะไรทำให้บรรยากาศกร่อยที่สุด ท้องเสียไง นอมกัดใช้รักษาเพื่อลดระยะเวลาและความรุนแรงของอาการท้องเสียเฉียบพลันโดยแซคคาโรไมซิสโบลาดีนอมกัดนำเข้าจากเยอรมนี
Mega We Care
สกอตดีปีใหม่ พิเศษ ลดสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถึง สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
กำลังได้ที่เลย
กลับก่อนนะ เซฟ รับไหวเหรอ
ขับไหว ไม่ได้เมาขนาดนั้น
เซฟ รับไหวแน่นะ
ขับไหว
คือเพื่อนเขาถามครับว่ารับไหวเหรอ ที่จะต้องเปลี่ยนมาใช้รถคันนี้ แล้วทำให้แม่เสียใจ ทำให้แม่ลำบาก รับไหวเหรอ ถ้ารับไม่ไหว อย่าบอกว่าขับไหว
ขอแนะนำขอบขนาดใหญ่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัม คุ้ม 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 คุ้มง่ายๆ ได้เยอะ ครบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัม คุ้ม
ยันฮีวิตามินซีวอเตอร์ใครดื่มก็ดี เพราะวิตามินซีมีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกัน
อืม ยันฮีวิตามินซีวอเตอร์
เครื่องดื่มประจำบ้าน
ยันฮีวิตามินวอเตอร์เครื่องดื่มประจำบ้าน
หลายคนอาจมองทันแล้วเห็นแต่ข้อจำกัด แต่ทันเลือกที่จะยิ้มสู้ทุกวัน เพราะมันทำให้ทันไปได้ไกล ไกลกว่าที่ใครหลายคนคาดคิด
อนาคตไม่ต้องกังวลกับค่ารักษาที่เพิ่มขึ้นด้วย Ocean Life Enjoy Health คุ้มครองครอบคลุมเหมาจ่ายสูงสุด ห้า ล้านบาทต่อครั้ง เมื่อเจ็บป่วยเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลชั้นนำสบายใจไม่ต้องสำรองจ่าย ประกันสุขภาพที่โอ้มั่นใจจาก Ocean Life ไทยสมุทร
ช่วงนี้งานเข้าเพียบ ยุ่งสุดๆ แต่ผมก็ยังไม่ลืมเพิ่มการใส่ใจตัวเองทุกวัน ด้วยซินไฟเบอร์จาก Fast Pharma มีจุลินทรีย์ดีจาก ยู เอส เอ ไฟเบอร์ คอลลาเจนไตรเปปไทด์ ใส่ใจตัวเองได้ทุกวันซินไฟเบอร์จากฟาสฟาร์มา
นี่เลยเบอร์ดี้ three in one โรบัสต้าเข้มถึงใจแล้วลุยต่อ เต็มรสกาแฟคั่วเข้ม
เข้มถึงใจ
ลุยต่อกัน
อืม ลุย
เบอร์ดี้ three in one โรบัสต้า
เอ็น ที Mobile จะ learn ก็เลิศหรือจะ play เพลิน ออกแบบไลฟ์สไตล์แบบคนรุ่นใหม่ ใช้ซิม เอ็น ที Work and Learn เพียง แปดสิบเก้า บาท Work นะ ซื้อเลย ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เอ็น ที โทรคมนาคมแห่งชาติ
น้ำปลาร้าตำนัวใส่อะไรอร่อยสุดๆครับ ใส่ส้มตำใส่หมูย่างซุปหน่อไม้ ใส่น้ำพริก ใส่น้ำยา ใส่อ่อม ใส่ยำ ใส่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 ปากไงครับ อร่อยสุด
น้ำปลาร้าตำนัวแซ่บนัวนัว
ผมแนะนำครับ
ที่โตโยต้าเรามุ่งมั่นในการแก้ปัญหา ซี โอ ทู ทุกสิ่งที่เราทำจึงต้องลดการปล่อย ซี โอ ทู ให้ได้มากที่สุด มาลดเปลี่ยนโลกให้สมดุลไปกับเรานะครับ